สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ กลับมาอยู่กับ minecraft อีกแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่เนี่ยกลับมาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมนะ เออ วันนี้เราก็จะมาสอนลง mod toonamyitem ของเวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดสอง นะ Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดสอง นะ เท่านั้นนะ โอเคครับเป็นส่วนเออเราจะมาอธิบายขั้นตอนกันเลยนะ เออสิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยแน่นอนครับ ก็คือตัวเกม Minecraft นะ จะเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้ครับ ให้กดเออ force update ไปครับ แล้วก็รอมัน นะมันก็จะโหลดอย่างนี้นะครับ ซึ่งการ force update ก็เป็นการอัปเดต Minecraft นะ จากเวอร์ชันเก่าให้ไปเป็นเวอร์ชันใหม่นะอย่าง หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ไป หนึ่งจุดสามจุดสอง อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เรา เออ มี Minecraft เวอร์ชันใหม่นะ โอเคครับ ก็รอมันไปนะครับ สำหรับใครที่เน็ตช้าหน่อยนะครับ ก็ เน็ตช้าก็ต้องรอกันนานสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ได้แล้วคุณก็จะเห็นนะ Minecraft หนึ่งจุดสามจุดสอง ตรงนี้นะ โอเคครับ ปิดไป โอเคครับ สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือ mod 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 loader นะ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง เท่านั้นนะครับ จะเป็นของเวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นของ หนึ่งจุดสามจุดสอง เท่านั้นนะ ให้ search หาใน Google นะฮะ อย่างเงี้ย mod loader หนึ่งจุดสามจุดสอง อย่างนี้นะ แล้วคุณก็เข้าไปอันแรกเลยนะ โอเคครับ ถ้าอันแรกเสร็จก็จะเจอหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็โหลดลงมาครับ โหลด เอ้ยไม่ใช่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ เนี่ย หาคำเนี้ย อันแรกเลยครับ mod loader หนึ่งจุดสามจุดสอง นะ ให้เลือก เอ่อ ดาวน์โหลด direct นะ direct คือคือกดปุ๊บมีลิงก์โหลดปั๊บเลยนะ แต่ถ้าคุณอยากจะสนับสนุน คนที่เขา เอ่อ ทำ mod เนี่ย คุณก็กดอันนี้ โอเคครับ กลับมากลับมากันต่อครับ เมื่อกี้เบราว์เซอร์เป็น เป็นส้นตึกอะไรไม่รู้นะ แล้วผมก็ได้ทำการโหลด mod loader เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือ toonamyitem อย่างเดียวนะครับ คือ toonamyitem เนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ต้องใช้ mod loader หรอก ผมเพิ่งนึกได้นะ แต่ลงไว้ก็ดีนะ เผื่อคุณจะลง mod อะไรเจ๋งๆ อะไรพวกนี้นะ ก็ลงไว้ก่อนก็ดีนะ โอเค เนี่ย ให้เข้า Google เหมือนเดิมแล้วกดอันแรกเลยนะ ให้เข้าเว็บเหมือน Minecraft เดียวนะ มันก็นะ แล้วคุณก็เลื่อนลงมา คุณก็จะเห็น เนี่ย ดาวน์โหลด toonamyitem Mod for Minecraft หนึ่งจุดสามจุดสอง now นะ ก็คลิกไปครับ โอเค มันก็จะขึ้น เอ ดี เอฟ อีกแล้วนะ คืออันเนี้ยไม่ต้องตกใจนะ มันไม่มี Direct มันเป็น เอ ดี เอฟ อย่างเดียว ให้กดเหมือนเดิมอะ skip ไป แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ มันก็ขึ้นมาลิงก์โหลด ให้เซฟไปตรงไหนก็ได้ครับที่คุณคิดว่าคุณถนัดมากที่สุดนะ โอเค หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไอ้สองตัวนี้ครับ คือ mod loader แล้วก็ toonamyitem นะ ถ้าใครเป็น Windows เจ็ด เนี่ย ไม่ต้องไปพิมพ์ใน App Data นี้ก็ได้ครับ เปอร์เซ็นต์ App Data อย่างนี้ไม่ต้องก็ได้นะ แต่ถ้าใครเป็น Windows เอ๊ะ มันก็ใช้ได้หมดแล้วเนาะ เนี่ย ให้เข้ามาที่คุณ เอ่อ ที่ Minecraft มาตรงหน้าเดสก์ท็อปของคุณนะ หรือถ้าไม่มีก็เปอร์เซ็นต์ App Data ไปเลยนะ โอเคครับ มา มาอยู่ตรงนี้นะ ให้คลิกขวา คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วเลือก property นะฮะ property เงี้ย open file location นะ กดคลิกไป มันก็จะเหมือนกับเราพิมพ์ app เปอร์เซ็นต์ app data ตรงคำว่า run นะ โอเคครับ เข้าไปที่ bin นะ ไฟล์ bin อยู่บนสุดเลย แล้วก็ Minecraft หนึ่งจุดสองจุดห้า หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นี่ไม่ต้องสนใจครับ ให้สังเกตที่ Minecraft เฉยๆพอ คลิกขวา เลือก Open with Win WinRAR ปึ๊บ โอเค แล้วรอสักแป๊บหนึ่งอะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือลบ meta name นะ meta name นะ เนี่ยเรียงมาแล้วมันจะเป็นไฟล์ตัวอักษรใหญ่ๆ ไฟล์หนึ่งนะ ให้ลบลบทิ้งไปเลยนะ โดยการกดปุ่ม delete นะ โอเคครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราเอา mod loader เนี่ยเนี่ยกด control แล้วก็ A นะ แล้วก็คลิกค้างอะตรงไหนก็ได้ ลากลงมันมาเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ กด Ctrl A ฮะ แล้วก็กด Ctrl Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกตรงไอ้ไฟล์จุดๆเนี้ย โอเค คลิกไป ตัดมันไปนะ แล้วก็ลากมันมา ปึ๊บ โอเคครับ mod loader ก็ลงเสร็จแล้ว ต่อไปก็ toonamyitem อะก็มันจะลักษณะเดียวกันนะ กด Ctrl A เอ้ย เออ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดไอ้นี่ แล้วก็ลากมันมาเลย เนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ลองเข้าเล่นเกม Minecraft ดูนะ Minecraft เอส พี นะปึ๊บ ไม่ต้องกด Force Update แล้วนะครับ โอเคครับ เราจะเข้ามาดูกันนะ ตรง New World ของเรานะ ปุ๊บให้เรากดเปิดช่องของนะกดตัว E นะ วิ่งปะชวิ่งวิ่งวิ่งเนี้ยกดก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ถ้าใครไม่ลง mod loader มันก็จะไม่มีคำว่า mod loader on ตรงนี้นะ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ